No, I'm not a writer.
Okay.
หลายคนคงเคยได้เห็นดูภาพอาหารปลอมจากจีนกันมาเยอะแล้ว แต่ส่วนมากก็จะมีแต่รูปและไม่ได้บอกอธิบายกับเราถึงรายละเอียด ทำให้มีบางคนไม่เชื่อและคิดว่าเป็นเพียงแค่ forward mail ขยะ ที่สร้างความตื่นตระหนกเกินจริงเท่านั้น วันนี้เรามาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจ และเมื่อดูจบคุณก็จะเข้าใจว่าทำไมบางคนคิดว่าเป็นเรื่องหลอกลวง เพราะของที่เขาปลอมๆกันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไรเลย แต่เขาก็ยังปลอมกันอีก ซาลาเปาไส้หมู เวลากินซาลาเปาที่เมืองไทย เราก็บ่นกันว่าใส่น้อยบ้าง มีแต่มันหมูบ้าง พอดูซาลาเปาของประเทศจีนทำให้เรารู้เลยว่ากินซาลาเปาไส้มันหมูก็ยังดีกว่ากินซาลาเปาไส้กระดาษ เรื่องของเรื่องคือมีนักข่าวได้ซ่อนกล้อง เข้าไปสืบในร้านขายซาลาเปาร้านหนึ่งในประเทศจีน แล้วก็พบว่าสูตรเด็ดของร้านก็คือการนำเอาลังกระดาษสีน้ำตาลมารีไซเคิล โดยเอาไปแช่กับน้ำโซดาไฟเพื่อให้กระดาษนั้นเปื่อยยุ่ย จากนั้นก็เอาไปสับให้ละเอียดและผสมหมูลงไปสับด้วยกัน ดังนั้นจะได้ไส้ซาลาเปามากมาย ที่เอามาทำได้หลายก้อนแต่ใช้หมูแค่นิดเดียว จึงทำกำไรให้กับผู้ขายได้มากมาย แล้วผู้บริโภคจะไม่รู้ถึงความแตกต่างเชียวหรือเมื่อกินมัน ขอตอบว่าไม่รู้และไม่สามารถแยกแยะได้ด้วย จึงทำให้ทางร้านก็ยังคงขายได้เรื่อยๆและเรื่องนี้ก็นำไปสู่การจับกุมในที่สุด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีร้านแบบนี้อีกกี่ร้าน เนื้อปลอม ประเทศจีนก็เหมือนประเทศอื่นในโลกที่มีราคาขายเนื้อวัวแพงกว่าเนื้อหมู ดังนั้นจึงมีคนหัวใสปรับแต่งเนื้อหมูให้กลายเป็นเนื้อวัวซะเลย วิธีการก็คือนำเนื้อหมูมาคลุกกับผง หรือบางครั้งก็มีลักษณะเป็นเหมือนซอสที่ทำจากสารเคมีเอาไว้สำหรับเปลี่ยนเนื้อ สารตัวนี้จะทำการดับกลิ่นเนื้อหมูและเปลี่ยนมันให้ไปคล้ายเนื้อวัวมากที่สุด ซึ่งหมักไว้เพียงแค่ชั่วโมงครึ่ง เจ้าเนื้อหมูนั้นก็จะได้เปลี่ยนเป็นเนื้อวัวทันที ทำง่ายและได้ราคา แต่หากว่ากินมากๆ สารนี้ก็จะสะสมและก่อเป็นมะเร็งอย่างไม่ต้องสงสัย ตำรวจเคยบุกทำลายโรงงานผลิตได้ของกลางมากมายทีเดียว เท่านั้นไม่พอ ยังพบการขายเนื้อแกะปลอมระบาด ซึ่งพูดคำว่าเนื้อแกะมันก็ต้องมีราคาแพงกว่าเนื้ออื่นๆแน่นอน จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะไม่มีคนปลอมมันขึ้นมา แล้วมันทำจากอะไรล่ะ มันก็ทำจากเนื้อหนู ตัวมิง สุนัขจิ้งจอก เอาเนื้อทั้งหมดมาใส่สีให้แดง ปรุงรสด้วยสารเคมีต่างๆให้ดี เท่านี้ก็จะได้เนื้อแกะชั้นเลิศ ซึ่งเคยมีรายงานการจับกุมพ่อค้าถึง 900 คน และปริมาณเนื้อปลอมของกลางกว่า 20,000 ตันทีเดียว บางรายก็ทำจนร่ำรวยมีเงินหลายสิบล้าน ภายในเวลาแค่ 3 เดือน ห่านปลอม เป็นเนื้อสัตว์อีกชนิดที่ปลอมกันมาก เพราะห่านนั้นมีราคาแพงกว่าเป็ดถึง 2 เท่า วิธีทำก็แสนจะง่าย โดยการเอาเจ้าเป็ดนั้นมาศัลยกรรมให้กลายเป็นห่าน โดยการเอาหัวใจของเป็ดยัดเข้าไปที่หัวของมัน เมื่อทำเสร็จเป็ดก็จะมีหน้าผากโหนกนูนได้ราคาทีเดียว เป็นวิธีที่ง่าย และเป็นสิ่งที่ไม่อันตรายต่อผู้บริโภคเหมือนเนื้อปลอมอื่นๆ แต่ปัญหาก็คือ ความซื่อสัตย์อยู่ตรงไหน ไข่ไก่ปลอม เป็นอีกสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะปลอมกันได้ เพราะลักษณะของไข่ไก่นั้นค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของคนจีน วิธีทำก็แสนจะง่าย ไม่ต้องลงทุนเครื่องจักรร้อยล้านอะไรเลย ส่วนผสมหลักๆก็มี เรซิน แป้ง โซเดียมอัลจิเนต สี ขี้ผึ้งพาราฟิน ผงยิปซัม และแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งในตอนที่ออกข่าวดังไป หรือแม้กระทั่งตอนนี้ในหลายๆคอมเมนต์ที่ได้อ่าน คนไทยส่วนมากก็ยังไม่เชื่อว่ามีไข่ปลอมจริง หลายคนคิดว่าเป็นการดิสเครดิตสินค้าจากประเทศจีนเท่านั้น แต่ในเวลาหลายปีมานี้ เริ่มมีคนมากมายออกมาเปิดเผยด้วยภาพและวิดีโอ ทั้งในสิงคโปร์ ญี่ปุ่น ยุโรป และเวียดนาม และมีการทำรายการไปสืบสวนอีกหลายรายการทีเดียว หลายคนก็ยังไม่เชื่อ พร้อมกับตั้งคำถามว่า ไข่ไก่จริงก็ไม่ได้แพงอะไร ทำไมถึงต้องปลอม คุณลองคิดดูว่าหากคุณไม่ต้องลงทุนเลี้ยงไก่ และรอจนวันมันออกไข่ ไม่ต้องลงทุนพื้นที่กว้างขวางเพื่อทำเป็นฟาร์ม ไม่ต้องจ่ายค่าอาหาร ค่ายา ค่าคนเลี้ยง และต้นทุนอื่นๆ จะทำให้คุณประหยัดไปได้แค่ไหน ในรายงานของประเทศจีนเอง ก็เคยมีรายงานเรื่องนี้ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของชินหัวประเทศจีน รายงานว่าต้นทุนไข่ปลอมนั้นอยู่ที่ 0.15 หยวน ในขณะที่ไข่จริงต้นทุนอยู่ที่ 0.30 หยวน จะเห็นได้ว่าราคานั้นต่างกันเป็นครึ่ง และที่สำคัญผลิตได้ง่ายๆในบ้าน วันหนึ่งผลิตได้ 1,500 ฟอง สำหรับผู้บริโภคแล้ว หากกินไปมันย่อมเป็นอันตรายต่อร่างกายและสมองแน่นอน ข้อสังเกตไข่ปลอม 1. ไข่ปลอมมักจะฟองใหญ่กว่าไข่จริง 2. ไข่ปลอมมีผิวที่หยาบกว่าไข่จริง 3. ไข่ปลอมจะไม่มีขั้วยึดไข่แดงแบบไข่จริง 4. ไข่แดงของไข่ปลอมนั้นจะมีสีที่เข้มกว่า น้ำมันปลอมจากท่อระบายน้ำ จะเรียกว่าปลอมได้ไหมในเมื่อมันก็คือน้ำมันจริงๆที่นำมารีไซเคิลแต่ก็มาหลอกขายว่าเป็นน้ำมันดีๆนี่สิกรรมวิธีก็คือการไปตักเอาสิ่งปฏิกูลในท่อระบายน้ำขึ้นมาจากร้านอาหารโรงแรมหรือบ้านเรือนซึ่งแน่นอนว่ามันมีน้ำมันเป็นส่วนผสมมาด้วยแล้วนำมาต้มแยกเอาน้ำมันออกมาซึ่งกรรมวิธีเหล่านี้ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคหรือแบคทีเรียใดๆให้หายไปได้มันเป็นอันตรายชวนสยดสยองต่อผู้บริโภคแน่นอนจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ได้กล่าวว่าน้ำมันนี้ถูกขายในตลาดมืดและนำไปใช้ประกอบอาหารขายโดยร้านอาหารต่างๆมีรายงานว่าครอบครัวหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าเขาทำอาชีพนี้มานานจนสามารถซื้อบ้านในเมืองและซื้อที่ที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดได้หลายไร่ทีเดียวจึงน่าคิดว่าปริมาณน้ำมันนี้ถูกขายออกไปแล้วมากเท่าใด ซอสถั่วเหลือง มันมีส่วนผสมที่คุณต้องอึ้งนั่นก็คือผมของมนุษย์หลายคนก็ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและได้มีการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานหลายปีแต่ข้อมูลที่ต่างประเทศสืบค้นก็ยืนยันว่าเป็นความจริงการทำซอสนี้จะใช้เวลาในการทำเพียงแค่3วันก็จะได้ซอสอย่างที่ต้องการซึ่งย่นเวลาและเงินทุนไปได้มาก ความจริงนี้ได้รับการเปิดเผยเริ่มจากซอสยี่ห้อหนึ่งเป็นซอสถั่วเหลืองยี่ห้อฮงชุยขายในราคาถูกและผู้บริโภคก็เห็นว่ารสชาติของมันก็ไม่ได้แตกต่างจากซอสที่ราคาแพงกว่าเลยทำให้มันได้รับความนิยมทั่วไปอย่างรวดเร็วตามโรงเรียนมหาวิทยาลัยร้านอาหารต่างๆก็เป็นลูกค้าของซอสยี่ห้อนี้ แต่ตอนหลังได้มีผู้ไปสืบพบว่าซอสยี่ห้อฮงซุยได้ใช้กรดอะมิโนที่ซื้อจากหูเป่ยและเจ้ากรดอะมิโนของเจ้านี้ใช้วัตถุดิบหลักก็คือเส้นผมของมนุษย์มาสกัดเป็นกรดอะมิโนนั่นเองซึ่งอาจจะสยองไปมากหากคุณรู้ว่าเศษผมนี้เก็บมาจากพื้นตามร้านทำผมตามโรงพยาบาลที่มีคนต้องโกนผมทิ้งเพราะเป็นโรคร้ายหรือคัดแยกมาจากขนที่ติดกับถุงยางอนามัยหรือผ้าอนามัยและน่าตระหนักอีกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเพียงส่วนผสมแค่ในซอสถั่วเหลืองนี้เท่านั้น แต่กรดอะมิโนของโรงงานนี้ยังถูกขายไปจำนวนมากเพื่อเป็นส่วนผสมในอาหารอื่นๆอีกด้วยเช่นในเบเกอรี่และพิซซ่า ข้าวสารปลอม หากเราคิดถึงอาหารปลอม สิ่งสุดท้ายที่จะคิดว่าจะทำปลอมขึ้นมา ก็น่าจะเป็นข้าวสาร เพราะมันราคาถูกและปลูกได้ทั่วไปในเอเชีย แต่ในประเทศจีนข้าวปลอมนี้ก็แพร่ระบาด และอาจแพร่ไปที่อื่นๆ ที่ได้รับสินค้าจากจีนไปด้วย ข้าวปลอมนี้ทำจากมันฝรั่ง มันฝรั่งหวาน และเม็ดพลาสติก อัดพิมพ์ให้เป็นรูปทรงเดียวกับข้าวสาร ซึ่งเมื่อหุงแล้วก็จะแข็งกว่าข้าวจริง แต่สำหรับข้าวปลอมบางชนิด เวลาหุงจะละลายออกมาเป็นแผ่นพลาสติกทีเดียว ข้าวนี้แน่นอนว่ามันย่อยยาก และเนื่องด้วยมันเป็นเรซินพลาสติก จึงอันตรายสะสมในระยะยาว หากคุณบริโภค3ถ้วย เท่ากับคุณกินถุงพลาสติก1ใบทีเดียว มีรายงานหลายครั้งจากประเทศสิงคโปร์ถึงการพบข้าวพลาสติกนี้จากการนำเข้า อีกทั้งในอินเดียก็มีการพบเช่นกัน ในอินเดียมีการรายงานคลึกโครมเป็นข่าวใหญ่ และมีการจุดไฟโชว์ด้วยว่ามันเป็นพลาสติกไม่ใช่ข้าว น้ำปลอม แม้แต่น้ำเปล่าก็มิสามารถไว้วางใจได้ ที่จีนมีการทำขวดน้ำปลอมขึ้นมา ว่าเป็นของยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้น แล้วก็กรอกเอาน้ำธรรมดาธรรมดาลงไป โดยที่น้ำเหล่านี้ก็เป็นแค่น้ำก๊อกธรรมดา ไม่ได้ผ่านกระบวนการกรองจากโรงงานอะไรเลย แต่ผู้บริโภคไม่รู้ก็กินไปทั้งๆที่ไม่รู้ และนึกว่าตัวเองกินน้ำที่สะอาดไร้เชื้อโรค เพราะลงทุนกินน้ำจากขวดที่มียี่ห้อ หลายครั้งมีการตรวจจับและได้รับการตรวจสอบว่าน้ำพวกนี้มีสารปนเปื้อนและเชื้ออีโคไลด้วย ผู้ขายกล่าวว่าในปักกิ่งนั้นน้ำบรรจุขวดกว่า 70% เป็นของปลอม